อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียต้องอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้ผมมีรถมานำเสนอคือรถเจ้าตัว Revo หน้าหมูป่านะครับปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มันมาพร้อมกับไมล์แค่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโล ย้ำนะครับ ไมล์แค่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโล ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มันจะสวยแค่ไหน หรือมันจะคุ้มค่าแค่ไหนอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่าอันนี้ได้เป็นไฟหน้า เดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ รถไม่เคยเคลียร์สี รถเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถสวยมากวิ่งน้อยที่สุด อ่ายางยางเต็ม ยางเต็ม อ่ามาดูเพจนะครับ ถ้าปี ยี่สิบสาม แท้เพจต้องมาอยู่ที่ข้างประตูอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือตัวใหม่ ถ้าเป็นตัวเดิมเพจมันจะอยู่ที่ฝากระโปรงหน้าอยู่แขนแขนซ้ายนะครับ อันนี้คือตัวปี ยี่สิบสาม ละ ตัวนี้จัดทรงลงล้อบรรทุกเรียบร้อยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี พร้อมบรรทุก สำหรับท่านใดที่วิ่งขนส่งเคอรี่แฟลตหรืออะไรที่กำลังมองหารถสภาพที่สวยราคา สบายๆนะครับ แถมสภาพป้ายแดงเนี่ยให้แวะมาดูคันนี้ได้เลยนะครับ ดูท่อเสียซะก่อนครับ ท่อเสียนี้ไม่มีรอยเผาไหม้เลยครับใสปิ้งเลยท่อเสียเนี่ย ถ้าใหม่กว่านี้ก็คงต้องเป็นรถใหม่ในโชว์รูมแล้วครับ รถคันนี้สวยมากบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อ่ารถคันนี้วิ่งเพียงแค่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับอ่าดูไมล์ได้เลย แปดพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรีโวหน้าหมูป่าแท้นะครับ รถสวยไม่เคยเคลียร์สีสักชิ้นนะครับคันนี้สวยมากบอกเลย ทางร้าน จดทะเบียนตู้ยางบรรทุกให้เรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูห้องโดยสาร มาดูห้องเครื่องนะครับทีนี้ดูห้องเครื่อง ตัวนี้ได้รับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ จากโรงงานเลย น็อตฝาไม่เคยแขะไม่เคยขันนะครับรอยสปอร์ตเมคอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ รับประกันได้เลยสวยแน่นอน แถมคันนี้มี warranty ศูนย์ สามปีแสนโลนะครับเหลือๆเลยคันนี้ครับใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับรถเจ้ารีโวหน้าหมูป่าตู้ทึบ บอกเลยว่ามาที่ต้องเจริญยนต์มาที่นี่ไม่ต้องวัดดวงใครติดต่อ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ สอง สาม สอง ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ สอง สาม สอง โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถ สวยรับประกันคุณภาพต้องที่ต้องเจริญยนต์สวัสดีครับ